สวัสดีค่ะ ว่าด้วยเรื่องวันนี้ค่ะทุกคน จะมาเล่าให้ฟังเรื่องไปน้ำตก แนนมาหัวหินไม่รู้กี่รอบแล้วนะ แต่ไม่เคยไปน้ำตกป่าละอูสักทีหนึ่ง มาเส้นนี้ก็มาทานแค่ทุเรียนป่าละอูแล้วก็กลับค่ะ วันนี้คาดเดากันกับพี่มดว่าคนต้องเยอะแน่ๆเลย เป็นช่วงเทศกาล ก็เลยทานข้าวเที่ยงเสร็จขับรถมาค่ะ พอใกล้จะถึงก็ครึ้มๆ แล้วก็ฝนลงมาหนักๆมาเรื่อยๆค่ะทุกคน พอไปถึงด้านหน้าที่จะไปน้ำตกแค่นั้นแหละ เจ้าหน้าที่ดักไว้บอกไม่ให้เข้าค่ะ ก็เลยต้องได้วนรถกลับมา ก็มาเจอน้องๆค่ะ เขาก็ยังเล่นน้ำกันนะคะ ไม่หนาวกันเลย แวะซื้อทุเรียน ปรากฏว่าหมอนทองยังทานไม่ได้ค่ะ ได้ก้านยาวค่ะทุก นี่คือลูกสุดท้ายที่เขาสุกแล้วก็ทานได้วันนี้ ปกติแนนจะชอบหมอนทองนะคะ แต่วันนี้ได้ทานก้านยาวที่เขาสุก สุกแบบว่าเนื้อนิ่มๆอะค่ะ มันแล้วก็อร่อยมากๆเลย อกหักจากน้ำตกค่ะทุกคน มาแวะตลาดไดโนเสาร์อีกเช่นเคยค่ะ สิ่งที่ได้ก็ไม่ใช่อะไรค่ะ ไม่มีมะยงชิดเราก็จัดมะปรางค่ะ แล้วก็หาซื้อผักชีลาว ต้นหอม เครื่องที่จะทำแกงอ่อมพรุ่งนี้ค่ะ ได้บวบมาด้วย จะทำแกงอ่อมหมูค่ะพรุ่งนี้ ตลาดสดที่ไหนก็น่าเดินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ยิ่งเห็นผักสดๆอย่างนี้นะ อยากทำหลากหลายเมนูเลย ตอนที่พวกแนนมาก็คือบ่าย 2 หรือว่าบ่าย 3 เนี่ยค่ะ ตลาดน่าจะเปิดทั้งวันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ชื่อว่าตลาดไดโนเสาร์ค่ะทุกคน อยู่ที่หัวหินนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ